ข้อห้ามในการฝึกมี4ข้อด้วยกัน ข้อที่1ต้องไม่กลัว ส่วนใหญ่กลัวว่าการถอดจิตออกไปจะกลับไปได้หรือเปล่า ถ้ากลับไม่ได้ก็แย่เลย หรือว่าออกไปแล้วจะเจอสิ่งที่น่ากลัว เช่น เจอผี เป็นต้น ถ้าหากว่ากลัว กำลังใจของเราไม่มั่นคง ฝึกไปก็ไม่ได้ผล ข้อที่2ต้องไม่อยาก อยากมากจนเกินไปก็ไม่ได้ จากเหตุผลที่กล่าวมาแล้วข้างต้น สิ่งที่จะรู้เห็นเหมือนกับช่องกลมๆ อยู่ตรงหน้าต่างพอดีพอดี ยืดคอเลยช่องไปจะมองอะไรเห็น เวลาครูฝึกบอกเราว่า ให้เลิกการภาวนา ขอให้เลิกจริงๆ ท่านใดที่มีพื้นฐานการภาวนามาก่อน ฝึกมโนมยิทธิจะได้ยากเย็นเข็ญใจที่สุด เนื่องจากว่าการรู้เห็นมี2ระดับ ระดับแรกเรียกว่า อุปจารสมาธิ ซึ่งก็คือดวงปฐมมรรคของธรรมกาย ภาพจะปรากฏตอนนั้น ระดับที่2เป็นฌาน4ไปเลย ในระหว่างกลางคือฌาน1 2 3นั้นจะไม่เห็นอะไร เหมือนกับมีห้อง2ห้องอยู่ชั้นบนกับชั้นล่าง การตกแต่งเหมือนกันทุกอย่าง เราอยู่ชั้นบนก็สามารถบรรยายได้ว่า ห้องนั้นมีสภาพอย่างไร อยู่ชั้นล่างก็สามารถบรรยายได้ว่าห้องนั้นมีสภาพอย่างไร แต่ถ้าเราอยู่ระหว่างบันไดจะไม่รู้เห็นอะไรเลย เพราะฉะนั้นถ้าบอกให้เลิกภาวนา คนที่มีพื้นฐานเก่าขอให้เลิกจริงๆ ลดกำลังใจลงมาสบายๆ เหมือนเราจะคุยกับใครสักคน หลับตาลงเบาๆ กำหนดรู้ตามที่ครูฝึกบอก มีความรู้สึกอย่างไรให้ตอบไปตามนั้นเลย ข้อที่3 อย่าเป็นคนขี้สงสัย ส่วนใหญ่พวกเรารับรู้เรื่องต่างๆมามากต่อมากด้วยกัน แล้วจะเป็นคนขี้สงสัย การรู้เห็นนั้น เรารู้เห็นตามสภาพปัจจุบัน ตอนนั้น เดี๋ยวนั้น แต่สิ่งที่เรารับฟังมานั้นไม่ใช่ ถ้าเราไปเอาสิ่งที่เรารับฟังไปมาเปรียบเทียบ เขาเรียกว่าติดอุปทาน ขอยกตัวอย่างตัวเองให้ฟังว่า อาตมาฝึกครั้งแรก อยากเห็นพระอินทร์ เคยดูลิเกมาเยอะ พระอินทร์ต้องตัวเขียวๆ ใส่ชฎาด้วย ปรากฏว่าพอเข้าไปจริงๆ ถึงบรรทุกกำพลศิลาอาสน์ ไม่ได้เจอพระอินทร์อย่างที่ตัวเองรู้จัก เจอลุงกำนันท่านหนึ่ง อ้วนพุงปลิ้นเลย ใส่กางเกงขาสามส่วน มีผ้าขาวม้าพาดไหล่ แถมสูบบุหรี่มวนโตอีก ก็ไปยืดคอมอง นี่หรือคือพระอินทร์ ท่านก็ลุกขึ้น นั่งถามว่า แล้วเองอยากดูแบบไหน ในช่วงไม่กี่วินาที ท่านเปลี่ยนให้ดูเป็นร้อยๆแบบ และสุดท้ายคือแบบที่เราคิดว่าใช่ ก็คือต้องตัวเขียวๆ แล้วใส่มงกุฎแหลมๆด้วย ดังนั้นถ้าหากเราเป็นคนขี้สงสัย ยึดเอาอุปทานจนเกินไป อย่างเช่น นางฟ้าไม่ใส่เสื้อ ยุ่งแน่ๆเลย อย่าลืมว่าท่านรวยกว่าเราตั้งเยอะ ถึงขนาดไม่ใส่เสื้อนี่หมดสภาพเลย อันนั้นเป็นเทคนิคของโบราณที่เขาวาดภาพในแนวอีโรติก เพื่อจะดึงดูดความสนใจของคน เลยไม่ใส่เสื้อให้นางฟ้า ข้อที่ 4 ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ส่วนใหญ่คนที่ขาดความมั่นใจ พอได้ฝึกในช่วงอยู่ต่อหน้าครูฝึก ลับหลังไปแล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะ เมื่อกี้จะจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะกลับบ้านไปแล้วทำต่อไม่ได้ ทั้งๆที่ก็เป็นวิธีเดียวกันนั่นเอง อย่าลืมข้อสรุปนะ 1. ต้องไม่กลัว 2. ต้องไม่อยากจนเกินไป ต้องคลายสมาธิของตัวเองลงมาให้หมดก่อน ยกเว้นว่าใครทรงฌานสี่ได้คล่องตัวก็ไม่ต้อง 3. ต้องไม่เป็นคนติดสงสัย เอาของเก่ามาปะปนกับเรื่องที่พบในปัจจุบัน ตอนนั้น เดี๋ยวนั้น 4. ต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ถ้าใครสามารถทำได้ดังนี้ โดยเฉพาะเคล็ดลับตรงที่ว่า มโนมยิทธิแค่คิดก็ถึงแล้ว ถ้าหากครูฝึกท่านบอกว่าให้ยกกำลังใจขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ให้กำหนดความรู้สึกของเราทั้งหมดว่า ที่อยู่ตรงหน้านี่คือดาวดึงส์ ถ้าครูฝึกถามว่ามีสภาพอย่างไร ความรู้สึกตอนนั้นบอกว่าอย่างไร ให้ตอบไป เห็นหรือไม่เห็นก็ไม่เป็นอะไร เอาความรู้สึกแรกเข้าว่า พอครูฝึกบอกเราให้ทำตามไปเรื่อยๆ สภาพจิตที่ตื่นเต้นตอนแรกก็จะค่อยๆนิ่งลง เหมือนกับน้ำนิ่ง การรู้เห็นจะชัดขึ้นเรื่อยๆ ส่วนที่สำคัญก็คือ เมื่อทำได้แล้วอย่าทิ้ง ให้ซักซ้อมเอาไว้บ่อยๆ จะได้เกิดความคล่องตัว ถึงเวลาจะได้ใช้งานได้จริง อย่างเช่นมีปัญหาในหน้าที่การงาน เราคิดหาทางแก้ไขไม่ได้ ก็ยกจิตขึ้นไปกราบถามพระ หรือถามพรหมเทวดาองค์ใดที่เราคุยคุ้นเคย อย่างที่หลวงปู่สด วัดปากน้ำท่านว่า มีอะไรให้ถามพระธรรมกายเอา บางทีวิธีแก้ไขที่ท่านบอกมา ก็ง่ายจนเราคิดไม่ถึง ช่วยประหยัดเวลาของเราไปได้มาก โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษา ถ้าติดขัดเรื่องเรียน สามารถที่จะถามได้ทันที แม้แต่เวลากำลังทำข้อสอบอยู่ ก็ยกจิตไปถามพระได้เดี๋ยวนั้น ถ้าคล่องตัวจริงๆ จะตอบได้ถูกต้องและถูกใจผู้ตรวจข้อสอบด้วย อาตมาเองก็ทำคะแนนเต็มร้อยมาจนนับครั้งไม่ถ้วนเลย ด้วยการใช้มโนมยิทธินี่เอง แต่ควรที่จะอ่านหนังสือเอาไว้เป็นพื้นฐานด้วย เพราะถ้าไม่อ่านหนังสือเลย เวลาที่คำตอบออกมาแล้วไม่คุ้นเคย เราอาจจะไม่กล้าตอบ เพราะไม่แน่ใจว่าถูกต้องหรือเปล่า แต่ที่สำคัญที่สุดจะเป็นจุดประสงค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจริงๆ ในการสอนมโนมยิทธินั้น ก็คือการที่เราสามารถยกจิตขึ้นไปกราบพระบนพระนิพพานได้ ทำให้เราคุ้นเคยกับสภาพจิตที่ปราศจากรัก โลภ โกรธ หลง ถ้าเราจำอารมณ์นั้นมา แล้วพยายามประคับประคองรักษาเอาไว้ จิตใจเราก็จะผ่องใสมาก ยิ่งสามารถเอาจิตเกาะพระนิพพานได้นานเท่าไหร่ จิตของเราก็จะผ่องใสได้นานเท่านั้น เมื่อสภาพจิตคุ้นเคยกับการปราศจากรัก โลภ โกรธ หลง ไปนานๆ ในที่สุดกิเลสทั้งหลายเหล่านี้จะไม่สามารถที่จะงอกงามต่อไปได้ ก็จะเหี่ยวเฉา หมดสภาพ ตายไปเอง ทำให้เราสามารถบรรลุถึงพระนิพพานได้อย่างแท้จริง บาลีเรียกว่า เจโตวิมุตติ เป็นการหลุดพ้นด้วยการใช้กำลังใจในการกดกิเลสเอาไว้ จนกิเลสหมดสภาพดับสิ้นไปเอง